เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่ย่านเมืองเก่า
นี่ครับ เราได้รับเกียรติจากไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะครับ
ภูเก็ต
ชื่อชื่อเสียอะไรครับ คนนี้ครับ
ฮะ เสียขาดจงป้องเจงแป้ง
วอเสียขาดคือบอกภาษาอีสานครับ
โอ้โห
เอออันนี้คือคุณเอกวิทย์นะครับ
อืม
เพื่อนผมตอนเรียนวิศวะนะครับ นี่มาให้การต้อนรับอยู่ที่นี่นะครับ
อืม
มีปัญหาด้านโรงโรงโรงแรมนะครับ ติดต่อเสียแกได้ครับเอเจนซี่
เสีย
โรงแรมของที่นี่นะครับ นี่ใช่ไหม
อืม
เออจองห้องพักกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ โรงแรมครับ ในภูเก็ต อ่าเราอยู่ที่ถนนเขาเรียกถนนอะไรเขาเรียกถนนอะไรเส้นนี้
นี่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  ถนนย่านเมืองเก่า
ถนนย่านเมืองเก่านะครับ เนี่ยเราจะต้องมาตามหา street art นะครับ กันแบบนี้นะครับในภูเก็ตนี่ก็เป็นหนึ่งใน สัญลักษณ์มาการมาเที่ยวนะครับภูเก็ตก็เหมือนกับปีนังนะครับ ตึกก็จะเป็นตึกเก่า อันนี้เป็นบันทึกภาพประวัติศาสตร์เนาะช่วงโควิด
อ่า
เนี่ยมันเงียบ เงียบเงียบใช่ไหมเพื่อน เนี่ย
อันนี้คือ
คือมันจะไม่เคยเงียบเนี่ยโคตรเงียบไม่ใช่เงียบธรรมดา
โคตรเงียบเลย คือคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ให้
อ่าเมื่อก่อนเป็นไงครับ
เมื่อก่อนเขาไม่ให้รถวิ่งเข้ามาเพราะว่าแถวเนี้ยจะเป็น
เมื่อก่อนไม่ให้รถวิ่ง ตอนนี้เพิ่งสองทุ่มกว่าใช่ไหมอ่า
ที่ขายของ ใช่ แล้วทุกร้านเปิดหมด
อ่า แต่ตอนนี้คือเงียบ
ตอนนี้โอ้โห
ตอนนี้ปลอดภัยไหมภูเก็ต
ตอนนี้โคตรปลอดภัยเลย
โคตรปลอดภัยนะครับ มาเที่ยวกันได้เนาะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะๆใช่ไหม
ถูกด้วย ของกินถูกด้วย
ของกินถูกด้วย ไม่ได้แพงอย่างกับที่เข้าใจใช่ไหมเพราะตอนนี้ทุกอย่างแม้แต่ห้องพักก็ยังเซลล์
อ่า ไม่ได้แพงครับไม่ได้ อ่า
ใช่ไหม
ห้องพักโรงแรมห้าดาวจากคืนละสองสามหมื่นตอนนี้เหลืออยู่หกร้อยเจ็ดร้อยบาทไม่ถึงพันหนึ่ง่พันก็มี
นี นะครับนี่การันตีโดยเสียแกนะครับ โอเคครับทุกคน อ่า ไปครับไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าที่พักนะครับ พรุ่งนี้เรามีประชุมสัมมนาต่อ บ๊ายบาย
นี่แหละครับบริเวณย่านเมืองเก่า หรือเขาเรียกว่าถนนถลางหรือถนนกลางเมืองของภูเก็ต ที่คนนิยมมาถ่ายรูปตึกรามบ้านช่องแบบชิโนโปรตุเกสนะครับ มาของอร่อยก็มีอยู่ที่นี่นะครับ ของซื้อของฝากก็อยู่ที่นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ